สวัสดีครับเพื่อนๆเสเอนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมพาไปแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับน้องแมวนะครับ ทั้ง 8 ตัวของบ้านเสเอว่ามีใครบ้างนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามมาถึงความน่ารักของเจ้าแมวไทยตัวนี้นะครับ น้องหนูดีหรือว่า อีกชื่อหนึ่งคือผมเรียกว่าน้องมารสีนะครับมารสีหรือหนูดีเนี่ยเป็นแมวไทยโบราณมงคลนะครับ ที่ว่ากันว่าเลี้ยงไว้ในบ้านแล้วเนี่ยจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับแมวไทยมงคลโบราณนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 5 สายพันธุ์นะครับ ที่ ว่ากันว่าเป็นแมวที่ให้คุณแก่ผู้เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ จะมีพันธุ์อะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามมาชมครับ แมวไทยโบราณ เป็นแมวที่เชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย และถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อยโบราณ ว่ามีรูปร่าง ลักษณะ และสีสันที่สวยงาม อีกทั้งยังเชื่อว่าหากเลี้ยงแมวไทยมงคลไว้ในบ้าน ก็จะให้คุณแก่เจ้าของ ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง อำนาจ หรือบารมี นอกจากนี้แมวไทยยังมีนิสัยอ้อนเก่ง รักบ้าน รักเจ้าของ ฉลาด และคล่องแคล่วว่องไว ด้วยคุณลักษณะเหล่านี้จึงทำให้แมวไทยกลายเป็นที่รักของทาสแมวทั้งหลาย ทั้งในและต่างประเทศ วันนี้ผมจะพาไปชมแมวไทยโบราณ 5 สายพันธุ์ที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน จากแมวให้คุณทั้งสิ้น 17 สายพันธุ์ครับ แมวสุภลักษณ์ สุภลักษณ์หมายถึงลักษณะที่ดีงาม เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะได้ยศถา ลาภยศและเจริญรุ่งเรือง ลักษณะของแมวสุภลักษณ์มีรูปร่างขนาดกลาง สง่า ขายาวเรียว ฝ่าเท้าอวบ ศีรษะค่อนข้างกลมกว้าง สีทองแดง หรือสีน้ำตาลแดงเข้มทั่วตัว ตาสีเหลืองอำพัน หนวดมีสีเหมือนลวดทองแดง ฉลาด เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง กระตือรือร้น ขี้เล่น และติดเจ้าของ แมววิเชียรมาศ วิเชียรมาศหมายถึงเพชรแห่งดวงจันทร์หรือมูนไดมอนด์ เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ลักษณะของแมววิเชียรมาศรูปร่างปราดเปรียว สง่างาม หน้าผากมีรอยหยักทำให้เห็นเป็นรูปหัวใจ ดวงตาสีฟ้าสดใส ผิวหนังที่บริเวณจมูกและริมฝีปากสีเงินหรือม่วงอ่อน ขนสั้นแน่น สีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อน มีแต้มสีครั่งหรือสีน้ำตาลไหม้ ที่บริเวณใบหน้า หูทั้งสองข้าง เท้าทั้งสี่ หางและที่อวัยวะเพศ ทั้งแมวเพศผู้และแมวเพศเมีย รวม 9 แห่ง แมวสีสวาทหรือแมวโคราช สีสวาทหมายถึงความรัก เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะนำมาซึ่งความสุขสวัสดิ์เป็นมงคลแก่เจ้าของ ลักษณะของแมวสีสวาทรูปร่างปานกลางค่อนข้างกลม หูใหญ่ตั้งสูงเด่น ดวงตาใหญ่สีเหลืองสด หรือสีเหลืองอมเขียว ขนเรียบสั้นถึงยาวปานกลางเป็นมันเงา โคนขนมีสีขุ่นเทา ปลายสีเงินหรือสีเหมือนดอกเลา จึงมีอีกชื่อเรียกว่าแมวมาเลศหรือแมวดอกเลา แมวขาวมณีหรือขาวปลอด ขาวมณีหมายถึงแมวที่มีผิวกายขาวสะอาด เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะค้ำคูณเจ้าของและนำโชคลาภมาให้ ลักษณะของแมวขาวมณี รูปร่างลำตัวยาว ขาเรียว สีขนและผิวกายขาวสะอาด หัวทรงสามเหลี่ยมคล้ายหัวใจ จมูกสั้น หูตั้งใหญ่ ขนสั้นนุ่มเนียนสนิท ในตาสีฟ้า สีเหลืองอำพันหรือตาสองสี แมวโกนจา โกนจา หมายถึงนกกระเรียน เสียงดังกังวาน เชื่อกันว่าหากเลี้ยงไว้จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ เสริมอำนาจวาสนา ลักษณะของแมวโกนจา ลักษณะท่าทางสง่าเหมือนสิงโต มีปากเรียวแหลม ดวงตาเป็นประกายสีเหลืองอมเขียว ขนสั้นเล็กละเอียดนุ่มและเรียบ ดำสนิทตลอดทั้งตัว จึงมีอีกชื่อเรียกว่าดำปลอด ครับเพื่อนๆ และนั่นก็คือแมวไทยมงคลทั้ง 5 สายพันธุ์นะครับที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้นะครับจากทั้งหมด 17 สายพันธุ์โอเคนะครับก็ สำหรับของผมที่มีอยู่ก็คือเจ้าหนูดีนะครับเป็นพันธุ์วิเชียรมาศนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจทาสแมวทั้งหลายนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเสเอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย